วอายุคน และได้ร่วมกันทำนุบำรุงเมืองสงขลาให้มีความเจริญสืบต่อกันมา มีการค้าขายกับชาวต่างชาติทำให้เมืองสงขลาเติบโตอย่างรวดเร็ว จนมาถึงพระยาวิเชียรคีรี ผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาลำดับที่แปด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ในรัชสมัยล้นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ได้ทรงปฏิรูปการปกครองเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาล และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ได้รวมเมืองนครศรีธรรมราช เมืองพัทลุง เมืองสงขลา และหัวเมืองมาลายูเจ็ดหัวเมืองเข้าไว้ด้วยกัน ตั้งเป็นมณฑลนครศรีธรรมราช โดยมีเจ้าพระยายมราช เป็นข้าหลวงเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑล และได้ลดบทบาทให้พระยาวิเชียรคีรี เป็นจางวางกำกับราชการ ตำแหน่งเจ้าเมืองสงขลาจึงได้สิ้นสุดลง รวมระยะเวลาในการสำเร็จราชการเมืองสงขลา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ครั้งสมัยกรุงธนบุรีเป็นลำดับมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นับเป็นเวลารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี หลังจากนั้นพระยาพฤกษาภิรมย์บุตรชายพระยาวิเชียรคีรีผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาลำดับที่แปด ได้ทำคุณงามความชอบไว้อย่างมากมาย จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากล้นเกล้าพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่หก ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามสกุลณสงขลา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยแปด ของสยาม นับเป็นสิริมงคลในตระกูลณสงขลาเป็นอย่างยิ่ง นี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญ ที่บรรพชนคนสงขลาภาคภูมิใจ ที่ได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท แห่งพระเจ้าแผ่นดินสยาม มายาวนานหลายชั่วอายุคน รวมทั้งยังได้อุตสาหะพัฒนาอู่บ้านย่านเมืองแห่งนี้ มาเป็นเวลานับร้อยปีล่วงมาแล้ว
นี่คือสุสานของพญาสุวรรณคีรีสมบัติเหยี่ยงแซ่เฮา ซึ่งเป็นเจ้าเมืองสงขลาคนที่หนึ่งในตระกูลณสงขลาและเป็นต้นสกุลณสงขลาวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคมของทุกปีลูกหลานในสกุลณสงขลาทุกสายสกุลก็จะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อทำพิธีคารวะบรรพบุรุษในเทศกาลเชงเม้ง บรรพบุรุษของเราได้เลือกสถานที่แห่งนี้เป็นฮวงซุยเนื่องจาก ทำเลตรงนี้เป็นทำเลที่ดีมาก เพราะว่าด้านหลังติดภูเขานะครับและด้านหน้าก็เป็นทะเล
คฤหาสน์หลังนี้นะครับเป็นของท่านเนตรณสงขลานะครับท่านประสงค์ที่จะสร้างให้กับลูกสาวนะครับชื่อท่านชื่นนะครับด้วยความที่จะประสงค์ให้กับทางลูกสาวเนี่ยทำให้รูปแบบของสถาปัตยกรรมในนี้ค่อนข้างจะนิ่มนวลนะครับมีการใช้ลวดลายมงคลดอกไม้จีนนะครับสัตว์ต่างๆเนี่ยตามความคติความเชื่อทางจีนเนี่ยเข้ามาผสมนะครับอย่างเราจะเห็นว่าลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมอันนี้จะประกอบด้วยทางยุโรปแล้วก็ทางจีนผสมกันนะครับ อาคารหลังนี้ตอนหลังท่านเนตรณสงขลานะครับมอบให้กับหลวงอนันตสมบัติไปนะครับท่านได้ขายให้กับทางราชการเพื่อให้เป็นศาลากลางในสมัยนั้นนะครับจากนั้นก็น่าเสียใจที่ถูกทิ้งร้างไปเวลาค่อนข้างนานนะครับหลังจากนั้นก็ถึงจะปรับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์โดยสมเด็จพระบรมโอษาธิราชเนี่ยทรงพระกรุณาเปิดอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งปีครบรอบสองร้อยปีกรุงรัตนโกสินทร์พอดีหลังจากนั้นแล้วเนี่ยอาคารหลังนี้ก็ถูกใช้เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรื่อยมาครับจนปัจจุบัน
การเวลาผ่านมาจนถึงพศนี้ บ้านเมืองอันเรืองนามที่มีประวัติศาสตร์ของบรรพชนคนจีนรายรอบครอบคลุมอยู่ทั่วถิ่นฐานย่านเมืองแห่งนี้ ยังมีอีกวัฒนธรรมจากคนจีนที่ลือเลื่องคู่เมืองสงขลามาเป็นเวลานานจนคนทั่วไปให้การยอมรับว่านี่คืออัตลักษณ์หนึ่งของเมืองนี้นั่นก็คือข้าวสตู อาหารที่หลอมรวมวิถีอันล้ำเลิศก่อรสปรากฏเป็นตำนานในชื่อร้านเกียรติฟั่งตั้งอยู่บนถนนนางงามเริ่มดำเนินกิจการเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยปัจจุบันสืบทอดกันมาถึงรุ่นที่สามของตระกูล ข้าวสตูเป็นสูตรของคนจีนไหหลำจากที่เคยใช้ชีวิตเป็นพ่อครัวอยู่บนเรือฝรั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยนำสูตรหมูสตูแบบอังกฤษมาปรับรสให้ถูกปากลูกค้าท้องถิ่นดินแดนปักใต้จนใครหลายคนที่ได้ลองลิ้มถึงกับต้องยกนิ้วให้กับความโอชาของอาหารบอกผ่านกันไปทั่วให้รู้ว่าร่อยจังหู้
ประวัติความเป็นมาของข้าวสตูคือ กงเขาเล่าต่อๆกันมาว่าเมืองไทยนี้ที่นี่มียังมีมะพร้าวแกก็เลยเออลองมาทำทานดูแล้วก็คนข้างบ้านแล้วก็ชอบว่าให้ทำขายเลยจนมาถึงร้านนี้ปัจจุบัน ก็ประมาณแปดสิบกว่าปีแล้ว ก็เลยติดปากตั้งแต่รุ่น รุ่นโกงมาถึงรุ่นรุ่นหลานนี่รุ่นที่สามแล้วค่ะ
สตูนี้ ของฝรั่งเขาไม่ได้ใช้กะทินะครับ แต่ของ ของไทยเราที่คนจีนทำเนี่ยใส่กะทิด้วยทำให้น้ำแกงเข้มข้นขึ้นนะครับสิ่งที่ใช้ แก้เลี่ยนนะครับก็เป็นน้ำจิ้ม ซึ่งมีกระเทียมและก็พริกน้ำส้ม และครับรสชาติก็กลมกล่อมก็คือหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็ม
ผมทานที่นี่มา ตั้งแต่รุ่นปู่ แล้วมารุ่นพ่อเขา แล้วมารุ่นลูก สมัยก่อนกับสมัยนี้รสชาติเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ ไม่ผิดหวังเลย <coughs> มาคือมากินประจำแล้วก็ถ้าแขกไปพวกมามาเยี่ยม ก็จะพามากินที่นี่ถ้ามาสงขลาต้องมากินที่นี่ถึงจะถึงสงขลา
นี่คือหนึ่งในหลักฐานชั้นดีที่ยืนยันการันตีได้ว่านคราแห่งนี้ท่วมท้นจนล้นปลีไปด้วยนานาอารยวัฒนธรรมอันก่อร่างสร้างจากวิถีและภูมิปัญญาของบรรพชนคนโบราณที่ส่งผ่านมาจนถึงอนุชนคนปัจจุบัน และยังมีบริเวณสถานที่ซึ่งเป็นโบราณสถานของบ้านเมืองเรืองรองคลองคู่อยู่เคียงข้างกันมาเป็นเวลานับร้อยปีนับพันปีบนพื้นที่ของเมืองสงขลา ชุมชนที่เป็นดั่งแหล่งอารยวัฒนธรรมจากหลากหลายชาติพันธุ์ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมาช้านาน
ขอถามมีเมืองไหนบนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวยมีหลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างใน งามหาดซามิลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กันทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม
บนแผ่นดินถิ่นฐานย่านโบราณตรงบริเวณปากน้ำสงขลาภูเขาที่ร่วมเรียงเคียงตำนานมากับเกาะหนูเกาะแมวแนวเขตขันแห่งนี้มีชื่อเรียกขานต่อกันมาว่า เขาตังกวน ภูเขาเก่าการแห่งนี้เป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในหมู่ชนคนไทยมาตั้งแต่ครั้งอดีตเนื่องจากเมื่อใดที่ได้มาเหยียบยืนบนพื้นยอดเขาตังกวนจะพบกับทัศนียภาพอันพิเศษสุดประดุจกับได้เห็นเมืองสงขลาทั่วทั้งนครา และยังได้เข้าถึงคำเปรียบเปลยของชื่อเมืองสงขลาว่าเป็นเมืองสองทะเลดังหลักฐานบ้านเมืองที่ถูกจารึกบันทึกเอาไว้โดยพระยาศรีธรรมราชา ความว่า เมื่อขึ้นไปอยู่บนยอดเขาตังกวนหรือเขาน้อยซึ่งอยู่กลางเมืองและขึ้นไปได้สะดวกแล้วแลไปรอบตัวจะไม่เป็นการมุสาวาทถ้าจะกล่าวว่าเหมือนอยู่ในเมืองสวรรค์ทางด้านทิศเหนือจะเห็นทะเลหลวงและป่าสนที่ปากอ่าวอันงดงามตามธรรมชาติถ้าแลไปทางทิศตะวันตกจะเห็นทะเลสาบหรือทะเลในอันกว้างใหญ่ มีเกาะยอหัวเขาเขียวน้ำขาวใบไม้เขียวฟ้าสีเทาหรือสีต่างๆถ้ายิ่งเป็นหนวดแมวด้วยแล้วแล้วก็วิวทะเลสาบสวิตเซอร์แลนด์คงสู้ไม่ได้ณบนยอดเขาแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุคู่เมืองสงขลาที่เรียกขานกันว่าพระเจดีย์สุดหมอกหรือพระเจดีย์หลวงเป็นเจดีย์ซึ่งเดิมทีเคยถูกทิ้งไว้ให้รกร้างจนต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่จึงพระราชทานเงินหลวงสามสิบเจ็ดช่างโปรดให้พระยาวิเชียรคีรีผู้ว่าราชการเมืองสงขลาลำดับที่ห้าบูรณะซากเจดีย์ให้สวยงามขึ้นพร้อมโปรดเกล้าให้สร้างพระพราที่ประทับแต่ยังไม่ทันจะแล้วเสร็จดีล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ก็ทรงเสด็จสวรรคตไปเสียก่อน ล่วงสู่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสหัวเมืองมาลายูเมื่อถึงเมืองสงขลาจึงมีพระราชศรัทธาโปรดเกล้าให้สร้างต่อจนสำเร็จเป็นรูปทรงก่ออิฐถือปูนแบบยุโรปผสมจีนดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ สิ่งสำคัญ